ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาสู่ช่องของจ้าจ๋า Slow Life อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะจ๋าจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปรู้จักกับวิธีการนวดหน้าอกนะคะ วันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ ก็จะนวดหน้าอกนะคะด้วยสบู่ตัวนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ เขานะคะเป็นสบู่มะเขือเทศใส่ไส้กาวเครือขาวนั่นเองนะคะ ของแบรนด์ HAPCEN นั่นเองนะคะคือสบู่ตัวนี้นะคะจะเห็นได้หลายๆคลิปแล้วนะคะ ว่าจะทำลงคลิป YouTube เยอะมากๆ และยอดดูวิวคือเยอะมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับวิธีการนวดน้องนมนะคะ วิธีการเพิ่มเนื้อหน้าอกนะคะ ว่านวดยังไงต้องทำยังไงนะคะ ถึงจะมีหน้าอกเป็นสบู่ที่จ๋าใช้เองจริงๆนะคะ แล้วก็ให้ผลที่จริงแท้แน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นคนรู้จักจ๋าเนี่ยจะรู้เลยนะคะว่าเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วคือไม่มีหน้าอกเลยนะคะ จะใช้ฟองน้ำจะดันยังไงก็คือไม่มีหน้าอกเลยนะคะ ตั้งแต่ใช้สบู่ HAPCEN นะคะทำให้จ๋าเนี่ยมีหน้าอกนะคะ ใส่เสื้อผ้าอะไรก็มั่นใจนะคะ ดูมีส่วนมีทรงมากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆอยากดูคลิปอะไรเกี่ยวกับหน้าอกอีกนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกจ๋าได้เลยจ๋าจะทำให้เลยนะคะ จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปรู้จักกับวิธีการนวดหน้าอกยังไงนะคะ เพิ่มหน้าอกยังไง เป็นวิธีธรรมชาติที่เราเนี่ยใช้กันมาเนิ่นนานแล้วนะคะ แล้วก็เห็นผลจริงนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปเสียเงินเยอะๆหรือไปเจ็บตัวเลยค่ะ และวันนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ เราก็จะใช้พระเอกของเรานะคะ เพื่อนวดหน้าอกนะคะ ให้มีส่วนมีทรงมีเนื้อหน้าอกขึ้นนะคะ ดูเต่งตึงดูธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วนะคะ ว่าวิธีของเขาเนี่ยต้องทำยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สบู่มะเขือเทศใส่ไส้กาวเครือขาวของแบรนด์ HAPCEN แบรนด์นี้นะคะ ผลิตด้วยกระบวนการทางธรรมชาติแตกต่างกว่าสบู่ทั่วไปถึง หนึ่งร้อย เท่าเลย เห็นเป็นสีขาวๆนั่นก็คือกาวเครือขาวนั่นเองนะคะ คือก้อนหนึ่งเนี่ยใช้ได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลย ตัวนี้เขาจะมีฟองสบู่ที่หนานุ่มมากๆนะคะ ยิ่งฟอกผิวก็จะยิ่งชุ่มชื้นหลังล้างเสร็จเนี่ยผิวก็จะไม่แห้งตึงเลยค่ะมาค่ะ เรามาดูวิธีขั้นตอนการนวดหน้าอกกันเลยนะคะ เวลาอาบน้ำเนี่ย พอเราฟอกเสร็จนะคะ วิธีแรกเลยนะคะ ก็ให้นำมือลูบขึ้นอย่างนี้นะคะ ข้างละ สิบห้า ครั้งนะคะ ท่านี้จะช่วยให้หน้าอกเนี่ยไม่หย่อนยานค่ะ และท่าที่สองนะคะ เราจะนวดโดยเอามือวางไว้บนและล่างหน้าอกนะคะ แล้วก็นวดเข้าหากันอย่างนี้นะคะ ทำข้างละ สิบห้า ครั้งเช่นกัน ท่านี้ช่วยให้หน้าอกเนี่ยกลมสวยนะคะ ช่วยเพิ่มเนื้อนมให้เด้งๆเป็นธรรมชาติค่ะ และท่าสุดท้ายนะคะ ให้วางมือเนี่ยอยู่ข้างซ้ายข้างขวาของหน้าอกนะคะ แล้วก็นวดเข้าหากันแบบในคลิปเลยข้างละ สิบห้า ครั้งเช่นกันนะคะ ท่านี้จะช่วยให้หน้าอกเนี่ยเต่งตึงช่วยบริหารเนื้อนมให้เนื้อนมเนี่ยมีมากขึ้นนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ล้างน้ำสบู่ออกเรียบร้อยนะคะ ทำทุกวันเนี่ยจะยิ่งเห็นผลเร็วยิ่งขึ้น เพียงเท่านี้เราก็จะมีหน้าอกที่กลมสวยอย่างเป็นธรรมชาติแล้วค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะเป็นวิธีที่แบบธรรมชาตินะคะเห็นผลจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะถึงมันจะใช้เวลาหน่อยนะคะแต่เราก็ไม่เจ็บตัวแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินแพงเพื่อศัลยกรรมอีกด้วยส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ชอบศัลยกรรมเพราะว่ากลัวการเจ็บตัวเป็นที่สุดเลยนะคะเป็นวิธีที่จ๋าเนี่ยใช้เองแล้วก็เห็นผลจริงนะคะก็เลยอยากจะมาบอกต่อเพื่อนๆนะคะไปลองทำตามดูนะคะตอนนี้เนี่ยปกติแล้วมันก้อนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นเหลือเพียงหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทต่อก้อนเท่านั้นค่ะเพื่อนๆนะคะสามารถสั่งซื้อได้แล้วที่ Facebook ของจ๋าเองนะคะสโรชาเตชาเจริญมั่นคงนะคะพิมพ์ชื่อเลยนะคะคลิกเข้าไปนะส่งข้อความไปถ้าจ๋าไม่เห็นข้อความเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกในโพสต์ไร้สาระของจ๋าได้เลยว่าฉันมาซื้อสบู่แล้วตอบฉันหน่อยอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆดูกันจนจบคลิปแล้วนะคะก็ฝากเพื่อนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะอยากให้จ๋าทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยสำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย